ถ้าพูดถึงราชาแห่งธุรกิจยางพาราในตลาดหุ้นไทย ชื่อของ NER นี่ต้องติดอันดับต้น ๆ เลยนะครับ ในยุคที่ราคาซื้อขายยางพาราในตลาดโลกยังผันผวนสูง แล้วก็กำลังเผชิญกับมาตรการเข้มงวดด้านสิ่งแวดล้อมอย่าง EUDR ด้วย งบ คิว สาม หกแสนที่เพิ่งออกมาเนี่ย NER เขาฝ่ามรสุมไปได้อย่างไร แล้วก็กลยุทธ์ขยายตลาดไปอินเดีย รวมถึงการสร้างโรงงานที่โกตดิวัวร์จะเป็นอนาคตที่ยั่งยืนได้จริงไหม วันนี้เราจะมาเจาะลึก North East Rubber กันครับ สวัสดีครับ นี่คือการเจาะลึกข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ เพื่อให้เราเข้าใจภาพรวมล่าสุดของบริษัทนี้กัน
สวัสดีค่ะ สถานการณ์ NER ตอนนี้นี่ เอ่อ น่าจับตามากจริง ๆ ค่ะ เพราะมีทั้งปัจจัยบวก ปัจจัยลบเกิดขึ้นพร้อม ๆ กันเลย ไม่ว่าจะเป็นผลประกอบการไตรมาสล่าสุด หรือว่ากลยุทธ์การเติบโตใหม่ ๆ รวมถึงกฎระเบียบสำคัญอย่าง EUDR ที่กำลังจะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเรื่อย ๆ ค่ะ
ใช่เลยครับ วันนี้เราจะมาไล่เรียงข้อมูลกันตั้งแต่งบ คิว สาม สองห้าหกแปด ที่เพิ่งออกมาสดๆ ร้อนๆ เลย ไปจนถึงแผนงานในอนาคต เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับ ทั้งเรื่องปัจจัยพื้นฐาน กลยุทธ์ ความเสี่ยง โอกาส และก็มุมมองเรื่องมูลค่าหุ้นของ NER ด้วย เอาละครับ เริ่มกันที่ประเด็นแรกเลย ผลประกอบการ คิว สาม หกแปด เป็นอย่างไรบ้างครับ เห็นว่ายอดขายกับปริมาณขายเพิ่มขึ้น แต่ทำไมกำไรสุทธิถึงออกมาลดลงเมื่อเทียบกับปีก่อนล่ะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ถ้าดูเฉพาะตัวเลข คิว สาม หกแปด นะคะ ปริมาณการขายนี่ถือว่าทำได้ดีทีเดียวเลย อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสามสิบเก้า ตัน เพิ่มขึ้น สิบสี่จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าหรือ YOY นะคะ รายได้รวมก็เพิ่มขึ้น เก้าจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ YOY มาอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดสอง ล้านบาท ดูเผินๆเหมือนจะดีนะคะ
แต่พอดูบรรทัดสุดท้ายกำไรกลับไม่เป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ กำไรสุทธิ คิว สาม หกแปด อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบหกจุดห้าแปด ล้านบาท ลดลงไป เก้าจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ YOY ค่ะ ส่งผลให้อัตรากำไรสุทธิ หรือ Net Profit Margin เหลือแค่ สี่จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์คำถามคือ ขายได้มากขึ้น แต่ทำไมกำไรลดลง ใช่ไหมคะ คำตอบหลักๆ เลยคือราคาขายเฉลี่ยที่ลดลงค่ะ มันเป็นไปตามทิศทางราคาในตลาดโลกเลย อันนี้แหละที่ไปกดดันอัตรากำไรขั้นต้นหรือ GPM โดยตรงเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือขายของได้เยอะขึ้นจริง แต่กำไรต่อหน่วยมันบางลงนั่นเอง แล้วถ้ามองภาพรวม เก้า เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดล่ะครับ ยังพอไปได้ไหมครับ
ภาพรวม เก้า เดือนแรกยังดูแข็งแกร่งกว่าค่ะ กำไรสุทธิรวมอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ เก้าจุดสี่สอง ล้านบาท เติบโตได้ สิบห้าจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ YOY นะคะ อัตรากำไรสุทธิเฉลี่ย เก้า เดือนอยู่ที่ หกจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ตัวเลขนี้ก็สะท้อนว่าถึงแม้ภาพรวม เก้า เดือนจะยังโตได้ แต่เฉพาะใน คิวสาม เนี่ยกำไรมันหดตัวลงจริง ๆ เมื่อเทียบกับปีก่อน ถือเป็นสัญญาณที่ต้องจับตาเลยค่ะ
พอจะเห็นภาพชัดขึ้นครับ ถ้ามองย้อนไป คิวสามหกแปด นิดหน่อย เพื่อดูแนวโน้มต่อเนื่องของ GPM เป็นยังไงบ้างครับช่วงนั้น
GPM อยู่ที่ประมาณ สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ ถือว่าทรงตัวนะคะ ถ้าเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าคือ คิวหนึ่งหกแปด แต่ถ้าเทียบกับปีก่อนคือ คิวสองหกเจ็ด เนี่ย ถือว่าลดลงนะคะ จากระดับประมาณ สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์สาเหตุหลักๆ ก็มาจากต้นทุนวัตถุดิบที่สูงขึ้นในช่วงนั้นค่ะ แล้วก็มีการคาดการณ์จากนักวิเคราะห์ด้วยว่า GPM ใน คิวสามหกแปด ที่เราเห็นว่าลดลงเนี่ย อาจจะเป็นจุดต่ำสุดของปีตามปัจจัยด้านฤดูกาลด้วยค่ะ
โอเคครับพอสรุปได้ว่าแม้ คิวสามหกแปด จะเจอกับแรงกดดันด้านราคาขายทำให้กำไรลดลง แต่ภาพรวม เก้า เดือนแรก และก็ปริมาณขายยังเติบโตได้ดี แสดงถึงความสามารถในการบริหารจัดการอยู่ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ายังอ่อนไหวกับราคาตลาดโลกมาก ๆ ที่เคยเห็น ROE สูง ๆ เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในอดีต ก็คงต้องจับตาดูผลกระทบจาก margin ที่ลดลงนี้อย่างใกล้ชิดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ประสิทธิภาพการดำเนินงานโดยรวมยังถือว่าใช้ได้ แต่ความท้าทายเรื่องการรักษา margin เนี่ยเป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องเผชิญจริง ๆ ค่ะ
มาดูกันต่อครับ แล้วอะไรคือปัจจัยหลัก ๆ ที่ขับเคลื่อนยอดขาย NER ตอนนี้ และความเสี่ยงสำคัญที่ต้องจับตามองมีอะไรบ้างครับ
ปัจจัยขับเคลื่อนสำคัญนะคะ ยังคงเป็นเรื่องปริมาณการขายที่เติบโตต่อเนื่องค่ะ เห็นได้จากตัวเลข คิวสาม ที่บวกไป สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ YOY แล้วก็ เก้า เดือนแรกที่บวกเกือบ สิบหกเปอร์เซ็นต์ YOY อันนี้สะท้อนว่าคำสั่งซื้อยังเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ส่วนราคาขายอันนี้เป็นเหมือนดาบสองคมเลยค่ะ ในช่วง เก้า เดือนแรกราคาที่สูงขึ้นเนี่ยช่วยดันรายได้รวมให้โตถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ YOY แต่พอมา คิวสาม ราคาตลาดโลกปรับลง ก็กลายเป็นตัวฉุดกำไรอย่างที่เราเห็นกันไปค่ะ
เป็นเรื่องที่ควบคุมยากจริง ๆ ครับ แล้วด้านความเสี่ยงล่ะครับ มีอะไรน่ากังวลเป็นพิเศษไหมครับตอนนี้
ความเสี่ยงอันดับหนึ่งเลย คือความผันผวนของราคายางในตลาดโลกค่ะ อันนี้กระทบตรงๆเลยทั้งรายได้และอัตรากำไร อย่างที่เห็นผลใน คิวสาม เสร็จชัดเจนมาก ถัดมาก็คือความต้องการจากตลาดจีน ซึ่งเป็นลูกค้าหลักสัดส่วนนี้แบบประมาณครึ่งหนึ่งของยอดขายเลยนะคะ มีสัญญาณอ่อนตัวลงตั้งแต่ครึ่งปีแรกแล้ว แล้วก็อาจจะกระทบต่อเนื่องในครึ่งปีหลังด้วยทำให้นักวิเคราะห์บางเจ้ามองว่าเป้าปริมาณขายทั้งปีที่ตั้งไว้ ห้าแสน ตันอาจจะท้าทายหน่อย อาจจะทำได้จริงราวๆสัก สี่แสนเจ็ดหมื่น ตันประมาณนั้นค่ะ
อืม ตลาดจีนนี่ใหญ่มากจริง ๆ นะครับ ถ้าชะลอตัวลงก็น่าจะกระทบเยอะพอสมควรเลย แล้วเรื่องภาษีนำเข้ายางล้อไปสหรัฐที่เป็นประเด็นอยู่ล่ะครับ มีผลกับ NER โดยตรงไหมครับ
เรื่องภาษี AD ยางรถยนต์จากไทยไปสหรัฐนะคะ แม้ว่าอัตราภาษีของไทยอาจจะต่ำกว่าคู่แข่ง อย่างเช่นเวียดนามหรืออินโดนีเซีย ทำให้เราอาจจะได้เปรียบเชิงเปรียบเทียบอยู่บ้าง แต่ก็ยังเป็นปัจจัยกดดันภาพรวมอุตสาหกรรมได้ค่ะ ที่ต้องจับตาคือ เงื่อนไขเรื่องการส่งผ่านสินค้าหรือ transshipment คือการที่สินค้าอาจจะถูกส่งผ่านประเทศอื่นก่อนไปถึงสหรัฐ เพื่อพยายามเลี่ยงภาษี ซึ่งเป็นประเด็นที่ทางสหรัฐค่อนข้างเข้มงวด อาจส่งผลกระทบทางอ้อมต่อความต้องการยางจากไทยได้เหมือนกันค่ะ
มีความเสี่ยงอื่นอีกไหมครับ
มีเหตุการณ์ไฟไหม้โกดังสินค้าที่เกิดขึ้นไม่นานนี้ค่ะ ประเมินความเสียหายเบื้องต้นไว้ที่ประมาณ สองร้อยถึงสี่ร้อย ล้านบาท ซึ่งมีการบันทึกค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งไปแล้วใน Q สาม หกแปด แต่เนื่องจากบริษัทมีประกันครอบคลุมเต็มวงเงินนะคะ คาดว่าจะบันทึกเงินชดเชยจากประกันคืนได้ใน คิว สี่ หกแปด ทำให้ไม่น่าจะกระทบผลประกอบการในระยะยาวมากนักค่ะ สุดท้ายก็คือเรื่องการประกาศเลื่อนการบังคับใช้กฎ EUDR ออกไปอีก สิบสอง เดือน แม้จะดูเหมือนให้เวลาปรับตัวเพิ่มขึ้น แต่ก็อาจส่งผลลบต่อ sentiment ตลาดในระยะสั้นได้ เพราะตลาดอาจจะคาดหวังพรีเมียมจาก EUDR กันไปแล้ว แล้วก็ยังเป็นการเปิดโอกาสให้คู่แข่งมีเวลาเตรียมตัวมากขึ้นด้วยค่ะ
โอเคครับ ความเสี่ยงก็มีรอบด้านจริง ๆ ทีนี้มาเจาะลึกถึงแผนการรับมือและกลยุทธ์การเติบโตของ NER กันบ้างครับ ท่ามกลางความท้าทายเหล่านี้เขาวางแผนจะโตต่อไปอย่างไร โรงงานที่ สาม ตลาดอินเดีย โครงการที่แอฟริกา มีความคืบหน้าแค่ไหนแล้วครับ
มาดูแผนการเติบโตกันค่ะ หัวใจหลักเลยคือการขยายกำลังการผลิต ผ่านโรงงานแห่งที่ สาม หรือ เอส ที อาร์ สาม ค่ะ โรงงานนี้จะเพิ่มกำลังการผลิตเข้ามาอีกถึง สามแสนสองหมื่น ตันต่อปีเลยนะคะ ใช้งบลงทุนประมาณ สองพันห้าสิบเก้า ล้านบาท คาดว่าจะเริ่มดำเนินการผลิตเชิงพาณิชย์ได้ในช่วงไตรมาส สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งจะทำให้กำลังการผลิตรวมของ NER ทะยานขึ้นไปแตะ แปดแสนสามหมื่นห้าพันหกร้อย ตันภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เลยค่ะ
เป็นการลงทุนที่ใหญ่มากเลยครับ มีแผนรองรับเรื่องวัตถุดิบสำหรับกำลังการผลิตใหม่นี้อย่างไรบ้างครับ
มีการเตรียมพร้อมค่ะ ล่าสุด NER ได้ลงนาม MOU กับการยางแห่งประเทศไทย หรือกยท เพื่อร่วมกันบริหารจัดการผลผลิตยางพาราปริมาณ สองแสน ตันต่อปี เป็นระยะเวลา ห้า ปี ข้อตกลงนี้น่าจะช่วยสร้างเสถียรภาพด้านวัตถุดิบ แล้วก็เป็นแหล่งป้อนให้กับโรงงานใหม่ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
น่าสนใจครับ แล้วเรื่องการบุกตลาดใหม่ๆ อย่างอินเดีย ที่ดูเหมือนจะให้ความสำคัญมาก มีความมั่นใจแค่ไหนครับ ว่าจะเจาะตลาดสำเร็จตามเป้า
ตลาดอินเดียเนี่ยถือเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงที่ NER ให้ความสำคัญมากค่ะ เพราะเป็นตลาดใหญ่ แล้วก็มีความต้องการใช้ยางสูง ตอนนี้มีลูกค้ารายใหญ่จากอินเดียเข้ามาร่วมลงทุนด้วยตั้งแต่ปลายปี หกเจ็ด แล้วนะคะ แล้วก็ตั้งเป้าว่าในปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด สัดส่วนยอดขายจากอินเดียจะขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของยอดขายรวม ซึ่งการขยายตลาดอินเดียนี้ก็สอดรับกับโอกาสจาก EUDR ที่จะผลักดันให้ความต้องการยางคุณภาพสูง ตรวจสอบย้อนกลับได้มีมากขึ้นด้วยค่ะ ส่วนเรื่องความท้าทายในการเจาะตลาดใหม่ แน่นอนว่ามีค่ะ แต่การมีพันธมิตรร่วมลงทุนก็น่าจะช่วยลดความเสี่ยง แล้วก็เร่งกระบวนการได้เร็วขึ้นค่ะ
แล้วโครงการลงทุนในโกตดูวา ที่ทวีปแอฟริกาล่ะครับ มีความคืบหน้าบ้างไหม
สำหรับโครงการที่โกโตดูวานะคะ มีการจัดตั้งบริษัทเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ก็ยอมรับว่าการดำเนินงานจริงยังมีความท้าทายอยู่บ้าง โดยเฉพาะเรื่องการประสานงานกับหน่วยงานท้องถิ่นต่างๆ ที่อาจจะมีความล่าช้ากว่าที่คาดการไว้ ตอนนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในระหว่างดำเนินงานตามแผนค่ะ ต้องติดตามความคืบหน้ากันต่อไป
นอกจากการขยายกำลังผลิตกับตลาดใหม่ มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เพื่อเพิ่มมูลค่าบ้างไหมครับ
มีค่ะ NER เริ่มหันมาทำผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปมากขึ้น ที่เปิดตัวแล้วก็เริ่มทำตลาดไปแล้วคือ แผ่นปูรองคอกปศุสัตว์ค่ะ ซึ่งตั้งเป้ายอดขายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไว้ที่ สามสิบ ล้านบาท แล้วก็ยังมีแผนจะเปิดตัวแผ่นยางรองสำหรับสุนัขที่ใช้ในคลินิกหรือโรงพยาบาลสัตว์ด้วยค่ะ กลยุทธ์หลักของ NER ยังคงเน้นที่คุณภาพสินค้าที่สม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ความสามารถในการผลิตตามสเปคเฉพาะของลูกค้าหรือ Customization เพื่อสร้างความแตกต่างแล้วก็รักษาความสัมพันธ์กับลูกค้าในระยะยาวค่ะ
ประเด็นเรื่อง EUDR นี้น่าสนใจมากจริง ๆ ครับ เพราะเรื่องสิ่งแวดล้อม ความยั่งยืนกำลังเป็นกระแสหลักเลย กฎ EUDR ที่ยุโรปออกมา ส่งผลกระทบต่อ NER อย่างไรบ้างครับ มันเป็นโอกาสหรือความท้าทายกันแน่ครับ
EUDR หรือ E U Deforestation Regulation เป็นกฎหมายใหม่ของสหภาพยุโรปค่ะ สาระสำคัญคือ ห้ามนำเข้าหรือจำหน่ายสินค้า เจ็ด กลุ่ม ซึ่งรวมถึงยางพาราด้วยในตลาด อี ยู หากสินค้านั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตัดไม้ทำลายป่า หรือทำให้ป่าเสื่อมโทรม หลังวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี หกสาม นะคะ ผู้ประกอบการที่ส่งสินค้าเข้า อี ยู จะต้องทำการตรวจสอบย้อนกลับหรือ Due Diligence แหล่งที่มาของสินค้าอย่างเข้มงวด เดิมทีกำหนดบังคับใช้ปลายปี หกเจ็ด แต่ล่าสุดมีการประกาศเลื่อนออกไป สิบสอง เดือน ให้ทำให้จะมีผลบังคับใช้จริงสำหรับผู้ประกอบการรายใหญ่ ในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
กฎนี้ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมยางไทย แล้วก็ NPR มากน้อยแค่ไหนครับ
ส่งผลกระทบมากแน่นอนค่ะ เพราะ อี ยู เป็นตลาดส่งออกยาง และผลิตภัณฑ์ยางอันดับ สาม ของไทยเลยนะคะ คิดเป็นสัดส่วนราวๆ แปดเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าส่งออกยางทั้งหมด แล้วยางพาราก็เป็นสินค้าที่ไทยส่งออกไป อี ยู มากที่สุด ในกลุ่มสินค้า เจ็ด ชนิดที่เข้าข่าย EUDR ด้วย นอกจากกระทบการส่งออกโดยตรงแล้วนะคะ ยังมีผลกระทบทางอ้อมผ่านห่วงโซ่อุปทานด้วย เพราะว่าไทยเราส่งออกยางแปรรูปขั้นกลางไปจีนจำนวนมาก ซึ่งจีนก็นำไปผลิตเป็นยางล้อ และส่งออกไป อี ยู อีกทอดหนึ่ง ดังนั้นยางที่ส่งไปจีนส่วนนี้ก็ต้องผ่านมาตรฐาน EUDR ด้วยเช่นกันค่ะ มีการประเมินกันว่า ความต้องการยาง EUDR ของตลาดยุโรปทั้งทางตรงทางอ้อม อาจสูงถึงราว สาม ล้านตันต่อปีเลยนะคะ หรือคิดเป็นเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของการใช้ยางธรรมชาติทั่วโลกเลยทีเดียวค่ะ
ฟังดูเป็นความท้าทายใหญ่เลยครับ แต่ในวิกฤตน่าจะมีโอกาสซ่อนอยู่ใช่ไหมครับ EUDR สร้างโอกาสให้ NER ได้อย่างไรบ้าง
ถูกต้องค่ะ EUDR นี่ถือเป็นโอกาสสำคัญอย่างยิ่งเลยนะคะสำหรับประเทศไทย แล้วก็ผู้ประกอบการรายใหญ่อย่าง NER เพราะเรามีความได้เปรียบเหนือคู่แข่งในหลายมิติเลยค่ะ อย่างแรกประเทศไทยมีศักยภาพในการผลิตยางที่คาดว่าจะผ่านเกณฑ์ EUDR สูงที่สุดในโลก ประมาณ สองจุดสาม ล้านตัน หรือเกือบครึ่งหนึ่งของผลผลิตรวมเลยนะคะ เรามีหน่วยงานอย่างกยทที่เข้ามาช่วยสนับสนุนระบบตรวจสอบย้อนกลับ ผู้ประกอบการรายใหญ่ เช่น NER ก็มีความพร้อมในการปรับตัวค่อนข้างมาก และที่สำคัญคือไทยถูกจัดให้เป็นประเทศความเสี่ยงต่ำ low risk country ตามเกณฑ์ของ อี ยู ซึ่งหมายความว่าขั้นตอนและต้นทุนในการทำ due diligence ของผู้ประกอบการไทย จะน้อยกว่าแล้วก็ต่ำกว่าคู่แข่งในประเทศที่ถูกจัดเป็นความเสี่ยงปานกลางหรือสูง อย่างเช่นโกตดิวอร์อินโดนีเซีย หรือเวียดนามค่ะ
ความได้เปรียบนี้แปลเป็นโอกาสทางธุรกิจที่เป็นรูปธรรมได้อย่างไรครับ อย่างเช่นเรื่องราคา
โอกาสที่ชัดเจนที่สุดคือ ราคาพรีเมียมค่ะ ยางที่ผ่านมาตรฐาน EUDR แล้วก็ตรวจสอบย้อนกลับได้ จะสามารถขายได้ในราคาที่สูงกว่ายางทั่วไป จากข้อมูลในปี หกสิบเจ็ด พบว่าค่าพรีเมียมเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามจุดแปดหก บาทต่อกิโลกรัมนะคะ แม้ตัวเลขนี้จะมีความผันผวน แต่ก็นับเป็นโอกาสสำคัญสำหรับ NER ในการสร้างมูลค่าเพิ่ม ลองคิดดูนะคะว่าหากขายยางได้หลายแสนตันต่อปี ส่วนต่างราคาเพียงไม่กี่บาทต่อกิโลกรัม ก็สามารถเพิ่มกำไรได้อย่างมีนัยสำคัญเลย ช่วยชดเชยความผันผวนของราคายางทั่วไปได้ด้วย นอกเหนือจากนี้ EUDR ยังเป็นตัวเร่งให้เกิดการกระจายตลาดด้วยค่ะ ลดการพึ่งพาตลาดจีนที่เน้นการแข่งขันด้านราคา ไปสู่ตลาดพรีเมียมอื่น ๆ เช่น อี ยู เอง หรือตลาดที่ให้ความสำคัญกับความยั่งยืนมากขึ้นอย่างอินเดียหรือเกาหลีใต้ค่ะ
แล้วความท้าทายในการปรับตัวตาม EUDR มีอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหมครับ
ความท้าทายหลักๆ น่าจะเป็นเรื่องการปรับตัวของผู้ประกอบการรายย่อย แล้วก็ขนาดกลางเล็กค่ะ ซึ่งอาจจะยังขาดทรัพยากรทั้งด้านความรู้ เงินทุน แล้วก็ระบบข้อมูลในการปฏิบัติตามข้อกำหนด EUDR แต่สำหรับ NER ซึ่งเป็นผู้เล่นรายใหญ่ น่าจะมีความพร้อมมากกว่าพอสมควรค่ะ อีกประเด็นคือความน่าเชื่อถือและก็ความโปร่งใสของระบบข้อมูลและการตรวจสอบย้อนกลับ ตลอดทั้งห่วงโซ่อุปทาน ซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเลยค่ะ
การปรับตัวให้สอดคล้องกับ EUDR แบบนี้ ก็ถือว่าเป็นการเดินตามทิศทาง อี เอส จี ที่กำลังมาแรงด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ การดำเนินธุรกิจโดยคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม สังคม และธรรมาภิบาล หรือ อี เอส จี เนี่ย เป็นสิ่งที่นักลงทุนทั่วโลกให้ความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ การที่ NER ปรับตัวตามเกณฑ์ EUDR ซึ่งเน้นเรื่องการไม่ทำลายป่าและความโปร่งใส ก็สอดคล้องกับหลักการ อี เอส จี โดยตรง ซึ่ง NER เองก็ได้รับเรตติ้ง Set อี เอส จี Ratings ในระดับ A อยู่แล้ว ก็ถือเป็นการตอกย้ำจุดยืนในด้านนี้ค่ะ
เข้าใจภาพรวมแล้วครับ แล้วปัจจัยทั้งหมดนี้ส่งผลต่อมุมมองด้านมูลค่าหุ้น NER อย่างไรบ้างครับ ณ ตอนนี้ถือว่าน่าสนใจไหม แล้วเรื่องเงินปันผลที่นักลงทุนหลายคนให้ความสำคัญเป็นอย่างไรบ้างครับ
มาถึงเรื่อง valuation กันบ้างนะคะ ถ้าดูจากอัตราส่วน พี อี ratio ปัจจุบัน เทียบกับประมาณการกำไรปี หกแปด ถือว่าค่อนข้างต่ำค่ะ อยู่ที่ประมาณ สี่จุดแปด เท่า หรือถ้ายึดตามราคาเป้าหมายเฉลี่ยที่นักวิเคราะห์ให้ ค่า พี อี จะขยับขึ้นมาอยู่ราวๆ หกจุดสี่ เท่า ซึ่งก็ยังไม่ถือว่าสูงนักนะคะ ส่วน พี บี วี ratio อืม แม้จะไม่มีข้อมูล พี บี วี ณ ปัจจุบันที่แน่นอนจากแหล่งข้อมูลนะคะ แต่ด้วย พี อี ที่ต่ำก็พอจะอนุมานได้ว่า พี บี วี ไม่น่าจะสูงเกินไปนัก แล้วก็มีแนวโน้มอาจจะต่ำกว่า หนึ่ง เท่าได้ค่ะ เด่นที่ชัดเจนมาก ๆ ของ NER เลยคือ อัตราผลตอบแทนจากเงินปันผลหรือ Dividend Yield ค่ะ ที่อยู่ในระดับสูงมาก นักวิเคราะห์คาดการณ์กันว่าสำหรับผลประกอบการทั้งปี หกแปด อัตราปันผลตอบแทนอาจอยู่ระหว่าง เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ถึง เก้าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ซึ่งถือว่าน่าดึงดูดมากในภาวะตลาดแบบนี้ค่ะ แล้วบริษัทก็เพิ่งมีการจ่ายปันผลระหว่างกาลสำหรับผลประกอบการครึ่งปีแรก หกแปด ไปแล้วที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า บาทต่อหุ้นค่ะ
แล้วมุมมองของนักวิเคราะห์โดยรวมเป็นอย่างไรครับ ราคาเป้าหมายเฉลี่ยอยู่ที่เท่าไหร่
จากข้อมูล ไอ ไอ เอ Consensus ล่าสุดณวันที่ สี่ พฤศจิกายน หกแปด นะคะ ราคาเป้าหมายเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าจุดหกห้า บาทค่ะ โดยมีช่วงราคาคาดการณ์ตั้งแต่ สี่จุดห้าศูนย์ บาท ถึง หกจุดสี่ศูนย์ บาท โบรกเกอร์ส่วนใหญ่ หก รายแนะนำซื้อค่ะ และอีก สาม รายแนะนำถือ ยังไม่มีใครแนะนำขายในเชิงพื้นฐานนะคะ
แต่เหมือนจะมีสัญญาณทางเทคนิคระยะสั้นที่อาจจะดูขัดแย้งกันนิดหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถ้ามองในมุมเทคนิคแบบระยะสั้นมาก ๆ นะ วันเดียวกันคือ สี่ พฤศจิกายน หกแปด มีสัญญาณทางเทคนิคบางตัวชี้ไปในทางขายทันทีค่ะ แต่ต้องเน้นย้ำนะคะว่านี่เป็นเพียงสัญญาณทางเทคนิคในกรอบเวลารายวัน ซึ่งเหมาะสำหรับนักลงทุนระยะสั้น อาจจะไม่ได้สะท้อนปัจจัยพื้นฐานระยะยาวที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ยังคงมีมุมมองเชิงบวกอยู่ค่ะ
โอเคครับ สรุปคือถ้ามองในเชิงพื้นฐาน valuation ของ NER ดูน่าสนใจจาก พี อี ที่ไม่สูง แล้วก็ปันผลที่อยู่ในระดับสูง แม้ว่าผลประกอบการ คิว สาม หกแปด จะสะดุดไปบ้าง จากแรงกดดันด้านราคาขาย แต่แนวโน้มระยะยาวยังมีแผนการเติบโตที่ชัดเจนรออยู่ แล้วก็นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็ยังคงให้คำแนะนำในเชิงบวกนะครับ
โดยรวมเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ แม้มีความท้าทาย แต่ก็มีโอกาสแล้วก็แผนงานรองรับที่ค่อนข้างชัดเจนค่ะ
ข้อมูลวันนี้ค่อนข้างครบถ้วนทีเดียวครับ พอจะสรุปได้ว่า NER กำลังเผชิญบททดสอบสำคัญเลย จากความผันผวนของราคาขายแล้วก็demand จากตลาดหลักอย่างจีน แต่ก็กำลังเดิมพันกับเติบโตในระยะยาว ผ่านการขยายกำลังการผลิตครั้งใหญ่ด้วยโรงงานแห่งที่ สาม แล้วก็การบุกเบิกตลาดใหม่ที่มีศักยภาพอย่างอินเดีย ขณะเดียวกันกฎระเบียบใหม่อย่าง EUDR ก็เป็นทั้งโอกาสสำคัญในการสร้างมูลค่าเพิ่ม แล้วก็กระจายความเสี่ยง แต่ก็แฝงด้วยความท้าทายเหมือนกันนะครับ
สรุปได้ครอบคลุมดีค่ะ จุดสำคัญคือ แม้กำไร Q3/68 จะลดลง YOY เพราะปัจจัยด้านราคาขาย แต่ภาพรวม เก้า เดือนยังเติบโต แล้วก็ที่สำคัญคือปริมาณการขายยังขยายตัวได้ดีค่ะ ความเสี่ยงหลักยังเป็นเรื่องราคาผันผวน demand จีน แต่กลยุทธ์การเติบโตผ่านโรงงานใหม่ ตลาดอินเดียอันนั้นชัดเจนมาก ส่วน EUDR นี่ถือเป็น game changer เลยนะคะ ที่สร้างโอกาสให้ NER ยกระดับตัวเองไปสู่ตลาดพรีเมียม แล้วก็กระจายฐานลูกค้าได้ นอกจากนี้ valuation ก็ยังน่าสนใจ ด้วย PE ที่ต่ำแล้วก็ปันผลที่สูงค่ะ
คำถามสุดท้ายที่นักลงทุนหลายคนอาจสงสัยนะครับ คือด้วยภาพรวมทั้งหมดนี้ NER ยังคงตอบโจทย์การเป็นหุ้นปันผลและเติบโตที่มองหากันอยู่หรือไม่ครับ
ในแง่ของหุ้นปันผลนะคะ NER ยังคงมีคุณสมบัตินี้อย่างชัดเจนเลยด้วย Dividend Yield ที่สูงโดดเด่น แต่ในด้านการเติบโตแล้วก็การรักษาอัตรากำไรหรือ Margin เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงที่ถูกทดสอบอย่างหนักจากสภาวะตลาดเลยค่ะ ผลประกอบการ คิวสามหกแปด แสดงให้เห็นถึงแรงกดดันด้าน Margin อย่างชัดเจน ดังนั้นความสำเร็จในการเปลี่ยนผ่านไปสู่ตลาดพรีเมียมที่ให้ราคาดีกว่าผ่านกลไก EUDR แล้วก็การบุกตลาดอินเดีย รวมถึงประสิทธิภาพจากการขยายกำลังการผลิตใหม่ จึงเป็นกุญแจสำคัญที่จะพิสูจน์ว่า NER จะสามารถกลับมาเติบโตได้อย่างยั่งยืน แล้วก็รักษาระดับ margin ที่ดีได้ในอนาคตหรือไม่ค่ะ
เข้าใจเลยครับ ถือเป็นช่วงเวลาที่ท้าทาย แต่ก็น่าติดตามอย่างยิ่งสำหรับ NER ก่อนจะจบการสนทนาในวันนี้ มีประเด็นไหนทิ้งท้ายให้เราได้กลับไปขบคิดต่อไหมครับ
มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ คือมักจะมีการเปรียบเทียบโมเดลธุรกิจของ NER ซึ่งเน้นธุรกิจกลางน้ำคือการแปรรูปยางเป็นหลัก กับ STA หรือบมจศรีตรัง Agro Industry ที่ทำธุรกิจครบวงจรกว่า ตั้งแต่สวนยางไปจนถึงผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป ซึ่งมักจะมีความผันผวนของผลประกอบการที่สูงกว่า NER นะคะคำถามชวนคิดคือ การที่ NER เลือกที่จะมุ่งเน้นธุรกิจกลางน้ำแล้วก็ใช้กลยุทธ์กระจายความเสี่ยงไปยังตลาดใหม่ๆอย่างอินเดีย รวมถึงการใช้ประโยชน์จากโอกาสอย่าง EUDR เพื่อเจาะตลาดพรีเมียมเนี่ย จะช่วยให้บริษัทสามารถลดความเสี่ยงจากความผันผวนของราคายางดิบ แล้วก็สร้างความมั่นคงของผลประกอบการได้ดีกว่าผู้เล่นที่ทำธุรกิจ ครบวงจรมากกว่าอย่าง STA หรือไม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่ปัจจัยด้านความยั่งยืนหรือ sustainability กำลังเข้ามามีบทบาท แล้วก็เปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของห่วงโซ่อุปทานทั้งหมด นี่เป็นคำถามเชิงกลยุทธ์ที่น่าติดตามคำตอบในระยะยาวเลยค่ะ
เป็นคำถามที่ชวนคิดและก็น่าสนใจมากครับ เพราะมันเชื่อมโยงกับหัวใจของกลยุทธ์ระยะยาว แล้วก็ความสามารถในการปรับตัวของธุรกิจเลยทีเดียว เอาละครับ เป็นอย่างไรกันบ้างกับข้อมูลเจาะลึกของ เอ เอ็น อี อาร์ วันนี้ หวังว่าข้อมูลนี้จะช่วยให้ทุกท่านตัดสินใจได้ว่าหุ้นยางพาราตัวนี้เหมาะกับพอร์ตของแต่ละคนหรือไม่นะครับ หากมีคำถามหรืออยากให้เราเจาะลึกหุ้นตัวไหนเป็นพิเศษ บอกเราได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะ ขอบคุณครับ